อุ้ยอย่าวางระวังเดี๋ยวน้องสวัสดีค่ะคนสวย
บ๊ายบาย
จำโมอิงได้ไหมคะ โมอิงไปใส่บาตรทุกวันอาทิตย์
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้
กลัวโบอิงเหรอคะ นี่อันนี้ ไปนู่นไปทางนู้นแล้วนู่นนู่นบับเบิ้ลพี่เล่นอยู่นู้น มาพี่ใส่ลงมานี้ ใช่มันจะมีบับเบิ้ล
พี่ชายไปยิงสูงสูงสิลูก พี่ชาย
พี่ชาย พี่ชาย
เอ้ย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 ห้ามห้ามห้ามเขาเอาจิ้มแล้วเข้าปาก
อ๋อ เชิญเถอะนี่เธอนั่งเก้าอี้นี่สิพี่ปุ๊ก
แต่แสบเอ้ย
ไปทำอะไรขายของเหรอ ไม่ใช่ดูดวง
ไม่เพิ่งออกมา กลัวโบอิงไหมคะ โบอิงกลัวโบอิงไหมคะ
ตัวเบลอเบล่าเลยลูก
ใช่กับโบอิงเริ่มอ้วนแล้วค่ะ
อุ๊ Star Party ขึ้นแล้วใครอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับ นะครับ
เอาไปแล้วเหรอ
อุ้ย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 
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันหนาเกินไปแล้วเดี๋ยวน้องสำลัก
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ในช่วง Star Party นะครับถ้าใครอยาก ส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะ ปีไหนไปเที่ยวไหนกันไม่มีครับผมมีงาน ไปคอนเสิร์ต อัญญาฮะ เนี่ย
โอ้สู้สู้อัญญามันสู้มาก
<laughs> เหลืออีก3 นาทีนะครับส่งท้ายปีเก่าส่งดาวให้เพราะรักครอบครัวนี้คุณณัฐาส่งมา100ดวงครับ ใครอยากส่งดาวให้ส่งตอนนี้นะอยู่ในช่วง Star Party อยู่ครับ คุณวิงกี่ส่งมา50ดวงครับ โอ้ คุณหนึ่งจังส่งมา50ดวง
พี่ทีหนูว่าเล่นให้น้องเล่นเลยลูก
คุณ พิชิตราส่งมา99ดวง
พี่ก็ฉีดไป
เหลือเวลาอีก3 นาทีครับ ช่วง Star Party
ทำลูกโป่งเองแล้วตอนนี้
ไหน
ทำลูกโป่งเอง
หนูทำลูกโป่งเหรอไหนแบรแบรแบร
ทำลูกโป่ง
แบร
น้องพี่ไปอยู่ตรงนู้น
แบร
น้องพี่ครับมานี่นะ
โอ้ถ้าหมดนี่หมดเลยนะ
น้องพี่มาตรงนี้สิ น้องก็อยากเล่นด้วยบล็อกบล็อกเหรอลูกเหรอคะบล็อกบล็อกเหรอคะ
จะมายิงวันนี้
มาแล้วบับเบิ้ลมาแล้วอัญญา
เดี๋ยวมีฉีดให้แล้วหนูวิ่ง
นู่นนู่นมันมีไปแล้วบับเบิ้ลอยู่ไหนบับเบิ้ลอยู่นู่นนู่นนู่น
คุณเพนทิพย์ส่งมา10ดวงขอบคุณนะครับ
เป็นคนวิ่งไล่ไม่ได้ชอบเป็นคนฉีด นี่ทำอย่างนี้ รู้เรื่องเลย พี่ที ชอบเป็นคนจิ้ม น้องพีเลิกชิงยิงเสาได้แล้วลูก
ก็คือพิธีชอบนี่มากกว่า
มา
ช
น้องพีเอามา
อบวิ่งไล่มากกว่า
ตัวอะไรเรายังไม่ต่อ
ก็เดี๋ยวมามีฉีดให้ไงแล้ว
ชอบอัญญาชอบเหรอคะ
หืม
อ้าวเลยเหรอเมื่อกี้ ข้างบนนู่นเต็มเลยอัญญา
ว้า
ว้าวนู่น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 
เหลืออีก1 นาทีครึ่งครับเราเกือบได้ Star Party แล้วนะถ้าใครอยากส่งดาวให้ส่งตอนนี้นะครับ อัพ <laughs>
วอนไม่ฉีดใส่
คุณแอนส่งมา100 ดวง
พี่ฉีดใส่เสื้อพี่เดี๋ยวเสื้อเปียก
คุณชยาธ
ก้อยแล้วเจอกันที่บ้านนะ
ร พัฒน์ส่งมา10ดวง คุณหนู นานง นวลอนงป่ะครับ คุณนวลอนงแน่เลย นวลอนงส่งมา50 ดวง
ใส่กันฉีดใส่กัน
โอ๊ยเข้าหน้าปะเนี่ย
หนูชอบ หนูชอบค่ะ
เอาไอ้วามายืนตรงนี้มั่งสิ ไอ้วามายืนตรงนี้โอ้ไม่เอาไม่ฉีดใส่น้องลูก
เดี๋ยวไอ้ว่า
อุ้ยชอบจังเลยแก๊งนี้
อีใหม่หลบได้อีใหม่หลบได้อีใหม่พลิ้วอีใหม่พลิ้ว
โอ้เราเหมือนเราจะได้ Star Party แล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ คุณมิ่งขวัญส่งมา99ดวง
ฉันเราเวียนหัวกับเธอสองคนจริง อีใหม่พลิ้ว ไอ้วะ
ยิงกันจนหมดเลยเหรอ
หมดแม็ก
โหดมาก ไม่เอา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  เธอเอาทิชชู่เปียกมาใช่ปะมีปะโอเค เดี๋ยวเช็ดมือให้ลูก
ไม่มี
<laughs> เดี๋ยวไปเช็ดที่บ้าน
โอเคอะไร
ไปไหนแล้วบับเบิ้ลนู่นนู่นบับเบิ้ลอยู่ข้างบน
เออ เอาเลยสีให้ไอวาเลยสีให้ไอวาแล้ว
ไปเร็วไปหาบับเบิ้ลเร็วเร็วไปจับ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 
ไอวาประจำ ประจำ
คุณอิทิลาส่งมา100ดวงคุณอ้วง อง คุณ PST ส่งมา35ดวง ผมอาจจะอ่านชื่อไม่ถูกนะครับ
อัญญาขึ้นมานี่แล้วลูก
เฮ้ยมาแล้วไอ้วานี่ไอ้วา
หนูที่สูงๆมาสิครับน้องพี่ เออให้น้องเล่นฉีดให้น้องเล่น ไอวามาเร็วลูก
อัญญาเขานึกว่า บับเบิ้ลเนี่ยก็คือน้ำลายเขาพยายามทำตามหรือวะ
ไม่ใส่การสิลูก
คุณเพนทิพย์ส่งมา50ดวง คุณ
เดี๋ยวมันหมดก่อน
สุขุมารส่งมา50ดวงคุณกาญจนา50ดวงคุณจ๋าส่งมา 1,000 ดวงอ๋อคุณจ๋านี่เองที่ทำให้เราได้ Star Party ทันเวลา ขอบคุณนะครับ คุณจ๋าจิตตินัน
น้องพี่สูงๆหน่อยลูกเดี๋ยวมันเข้าหน้า
ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้ด้วยนะครับ
มันอ้าปากรับโม่อะ
ไม่ได้
ไอวามาแล้ว
เวลายิงเยอะๆแล้วสวยดีนะ อัญญาบับเบิ้ลเต็มเลย
ไอวา
บับเบิ้ล บับเบิ้ลทำงานหน่อยแล้วยิง
ทำงานหน่อย ว่านุชจริงไหมแล้วให้น้องพีไปยืนตรงนั้นกัน
ไม่
เอ้า ถ่ายรูปกับหมามี
ขอพ่อยิงมั่งได้ไหมอ่ะ
หนูมาให้หมามียิงแล้วหนูไปยืนถ่ายรูปกับน้องได้ไหม
ไม่ได้อะ
แป๊บเดียว
เพราะว่าเราต้องยิง
ขอพ่อยิงมั่งได้ไหมพ่อยังไม่เคยยิงเลยอ่ะ เอาพ่อเสียใจนะว่าพ่ออยากยิง น้องพี่รักพ่อไหม
รักอยู่แล้ว
รักอยู่แล้วแต่ไม่
รัก
แต่อันนี้มันเป็นของน้องผี
ให้ ใช่ที่ไหนเมื่อกี้ตอนบอก
ฮะฮะ
ถ้ารักกันก็ต้องเสียสละให้
ไม่ใช่เหรอน้องพี
ใช่เหรอป้านุชเสียสละให้นะเนี่ย
ได้สิ
ป้าจีบี
รักอยู่แล้ว แต่ไม่ให้นะ
จับมือจับมือจับมือ
ไอวาแล้วแบบนี้จะได้รูปไอวาสวยๆขึ้นหน่อย
เอานั่งเลยเหรอ นั่งแล้วก็สับ หมดแล้วมั้ง แต่ขอลองทีนึงได้ไหม อุ้ยเลอะจังเลยอ่ะน้องพี่ทำไมมันเลอะขนาดนี้ แม่ต้องตัวสูงๆนะ
สวยได้รูปสวยมากเลย
ไหนขอดูหน่อยดิ
ไม่ให้
ทำไมอ่ะ ไม่รักเราเหรอฮะ
รักอยู่แล้ว
แต่ไม่ให้ เธอมันน้องพีชัดๆ
ไอวา
คุณก้อยส่งมา99ดวงขอบคุณนะครับคุณอัมพร35ดวง เล่นอะไรของหนูนะลูก น้องพีขอพ่อยิงสักทีได้ไหม นะขอพ่อลองหน่อยขอบคุณครับรักพ่อเหรอ โอเค
Let me try it. เพราะว่าทำไปแล้วเพราะว่าทำไปแล้วเพราะว่าทำไป แล้ว
You pay all along. Just share with me a little bit. Okay.
But I saw a bubble in my eye. It's so scary.
โอเคอ่ะคือไปลูก ข้อแม้เยอะจริงๆเธอต้องห้ามปัดหรืออะไรเงี้ยไม่งั้นเสียงมันหาย
มาเราถือให้ โอเคโอ้โหร้อนมากเลยเครื่อง iPhone 15 นะคะรุ่นใหม่ล่าสุด1 เทเครื่องร้อนดีเชีย
พรุ่งนี้นะครับเจอกันได้ที่อุดรธานีนะครับ เจอกันทุกคนตอน น่าจะขึ้นประมาณแบบ4 ทุ่มอะไรแบบนี้ เจอกันนะครับเจอกับแดนบีม
คุณพันวิภาส่งมา100ดวงขอบคุณนะคะ คุณอาเซย่าเหรอ ส่งมา50ดวงขอบคุณนะคะ ชุดน่ารักมากชุดเด็กๆวันนี้จากอะไรนะวาวาแลนด์นะคะ เอา จับกบซะแล้วไอวา ขึ้นไม่ได้เลย
ไวเสาอ่ะ
หนูอย่ายิงสาวลูก
เพราะว่าอะไร
มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับอุ้ยสวยจัง น้องพี ไม่หยุดเดี๋ยวมามีเอาคืนเลยนะ
ไม่
พยายามแล้ว
ไม่กินเลย
feel แบบธรรมชาติ
คุณวิภาวิอะไรนะพันวิภาส่งมา100ดวงนะคะคุณพันส่งมา300ดวง คุณพันวิภาส่งมาอีกแล้ว100ดวงนะคะไม่ยิงใส่กำแพงลูกมามีไปแล้วคุยไม่รู้เรื่องแล้ว คุณพันวิภาคุณพันวิภาส่งมาเยอะมากเลยอะส่งมาทีละ100ดวง100ดวงหลายรอบมากเลย คุณแอปเปิลส่งมา10ดวงนะคะคุณสุลักษณ์ลันเหรอคะส่งมา10ดวง คุณสุพิชชาส่งมา100ดวงนะคะคุณสิริจัญญาส่งมา 50 ดวง
มาดูการถ่าย ไอ้บา ไอ้บา
Alphabet.
ไม่เอาไม่ยิงใส่เสื้อลูก
คุณฝนส่งมา99ดวงนะคะ
ไอ้บา อัญญา
เร็วก่อนนะพ่อแล้ว ป่าไปหาบับเบิ้ล
น้องพี
ระวังระวัง
เอ้า ลูก
โอเคไหม
น้องพี
Are you okay?
งงอยู่
น้องพีน้องพียิงบับเบิ้ลใส่หมามีสิหมามีถ่ายรูปให้
เอาไปไหนล่ะ น้องพี่เอาหมดแล้วมั้
จะหมดแล้วเนี่ย
ง
ไม่ได้สาระประโยชน์อะไรเลยหนูอะ
ไหนยิงซิไหนยองยิงซิยิงใส่หมามีเนี่ย
No.
เมื่อกี้ทางมันชันใช่ไหม
อ๋อรู้ละ
ใช่
น้องพี่ยิงทางนี้
ลูกสาวฉันเลยม้วนหน้าลงมา
เธอถ่ายติดไว้ปะ
เร็ว
รับรองติ๊กต็อก สนุกเลย คุณสาวรักษ์ส่งมา99ดวงนะคะ คุณณัฐิกาส่งมา50ดวง คุณสศินานะคะส่งมา50ดวงนะคะ คุณพราวนะคะส่งมา10ดวงเหมือนกัน
ไหนยิงไหนตั้งอย่างนี้ ไม่ใช่เอาที่อย่างนี้ไม่นี่นะโบสอนนี่ไม่ใช่
<laughs>
ดูตาเขานะวันนี้
ตาสองชั้นข้างหนึ่งแล้วนะคะ อยู่ดีก็มาได้ไงไม่รู้มันมีงงเลยเพราะว่าตอนเขาเกิดมาเขาไม่ได้มีสองชั้นแต่แรกไง
อืม
ไม่เหมือนพี่ธีเขามีสองชั้นเสร็จแล้วเขาหายไป
ไปทางนู้นไปทางนู้น
ช่วงระหว่างแบบ ขวบปีแรกใช่ไหมแล้วก็มามีสองชั้นตอนใกล้ๆขวบหนึ่งแต่อัญญานี่คือไม่เคยเห็นชั้นเลย
ไปทางนู้น
แล้วเนี่ยพอขวบหนึ่งก็เพิ่งแบบมาเห็นแต่ว่าข้างเดียวแค่ข้างหลังข้างซ้าย สรุปก็คือมีข้างเดียว <laughs> เลี้ยงลูกได้เก่งมากพูดคุยกับลูกอ่อนหวานมากชอบมากเลยคุณมินนี่
อย่าให้เห็นนะว่าตัด <laughs> ตอนลูกกิ้งเลย
<laughs> แล้วก็บอกไงปะมัวแต่ไลฟ์ไม่ดูลูกลูกกิ้งลงมาเลยเนี่ย
ใช่
แล้วก็บอกว่าพ่อไม่ทันลูกอีกแล้ว
ใช่พอไม่ทันลูกอีกแล้วนี่โดนแน่เพราะว่าเรายืนอยู่ตรงหน้า
แล้วเราก็คือมัวแต่จะถ่ายรูปน้องพีไงมัวแต่มองอีกกล้องนึงอีกมือนึงก็คือสเตจูนอยู่ฝั่ง angle นั้นพอดี
เรารู้สึกว่าแบบถ้าสมมติว่าเราเข้าไปเราตรงนั้นอะ ไม่รู้ว่าเราจะเหยียบใช่เราจะเหยียบเขาหรือเปล่าไง
อาจจะเจ็บกว่าเดิม ไม่หรอกคือเราไม่ทันด้วยแต่ว่าคือ
เอาไป
บางทีถ้าสมมติลูกจะล้มแล้วเราจับตรงไหนได้เรากระชากขึ้นมาบางทีมันอาจจะเจ็บ
มันเจ็บกว่าถ้าเขาลงไป
กว่า แต่ถ้าลงไปโอเคเราอาจจะแบบเอาเท้านะ สอดไปล้ำหัวเขาอะไรเงี้ยอาจจะปลอดภัยกว่า
เราไม่กล้าทำแบบนั้นอ่ะมัน เราคิดว่าเราคงแบบอย่างเงี้ยมันเหมือนเตะ <laughs> กลัวมันเหมือนไปเตะเขามากกว่า
ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ คือมันก็เจ็บแหละใช่ไหมแต่เด็กมันก็ต้องเรียนรู้เนาะแต่มันไม่ใช่หมายความว่าเราก็ปล่อยปละละเลย
ไม่เจ็บไม่เจ็บก็อาจจะแค่งงเฉยๆว่าเขาเดินมาแล้วทำไมมันถึงล้ม
เราก็พยายาม เท่าที่ไหว อะไรลูก
เหนื่อยอ่ะ ฉีดจะเหนื่อย
อ่ะงั้นพ่อฉีดเอง
เย้
พี่วิ่งไปตรงนู้น
พี่บูตรง
เหนื่อย ของเราพิธีจะหมดแล้ว เฮ้ยอย่างนี้ดิมันนั่น
เดี๋ยวนี้เรารู้หมดแล้วว่า ชาวโซเชียลจะตำหนิเราเรื่องอะไรบ้าง
ยุงเริ่มมาแล้ว
คุณอัญชลีนะคะส่งมา10ดวงขอบคุณนะคะคุณอ้อส่งมา50ดวง คุณ AP นะคะส่งมา20ดวงนะคะคุณธนพรนะคะส่งมา50ดวง
หมดแล้วล่ะเนี่ย
ชุดน้องๆน่ารักมาก ไอวาน่ารักมากหนูเห็นแล้วยิ้มตามเลยไอวาอยู่ไหนอยู่นี่เองสาวน้อยของมามิ อุ้ยขาอ่อนจังเลยลูกวันนี้
วันนี้ไอวาแข็งแกร่งนะ
เป็น learning อะลูก นิ่งไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันมีหลุมมันมีหลุมอยู่มัน โอ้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 
คุณสู้ซีวะอีหญิงเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีนะคะ
มันเริ่มมืดแล้วเหมือนกันนะเข้าบ้านไหม
ไอวาอัญญา
อัญญา จับอัญญาดีกว่าจับอัญญาดีกว่าอุ้ย
อุ้ย อุ้ย เขาชอบวิ่งไล่จับตอนเนี้ย
เดี๋ยววันนี้ 2 ทุ่มจะลงคลิปวิ่งไล่จับ
ระวังระวังลาก
เดี๋ยววิ่งไล่จับอัญญาอัญญาอัญญา อัญญา อัญญา
มีคนบิวชอบอย่างนี้
เดี๋ยวต้องไปถ่ายข้างหน้าอัญญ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 า อัญญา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 
จับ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 
จับจับจับไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วทันแล้วลูก
ไอวาก็ชอบไอวาก็ชอบเล่นวิ่งไล่จับ
ไอวามาเล่นวิ่งไล่จับกันไหมลูก
บ่นอะไรอ่ะเอาไปเล่นเล่นเล่น
วันนี้ท้องฟ้าเป็นสีชมพู นี่ไงมันเป็นสีชมพู
ฝนจะตก
แต่บางวันชมพูกว่านี้อีกนะ
พิธีมาแล้วโพทำให้
พอไม่ต้องเติมแล้วเดี๋ยวไปเข้าบ้านแล้ว
FC จากสปป.ลาวนะคะคุณบีมอุ้ย คุณบีมณีจันทร์นะคะคุณชาลิตาส่งมา10ดวงนะคะทำไมมันมีดาวฟรี10ดวงเหรอ
เออมีแต่คนส่ง10ดวง10ดวง10ดวง
เออ ถ้ามีดาวฟรี10ดวงมันมีขอนะคะขอ10ดวง พอแล้วแหละเธอไม่งั้นมันเล่นไม่รู้จักจบจากสิ้นเลย
จับคนนี้หน่อยสิ โอ้ยไม่เอาไม่เอา งั้นพ่ออุ้มนะ
<laughs>
ถ้านั่งพ่ออุ้มนะ
หนูพิธีหนูต้องฉีดอย่าให้โดนตาน้องนะลูก ฉีดสูงสูงฉีดสูงสูงเออ
ถ้าเข้าตาน้องปั๊บไปเติมนะ
พอแล้วไปยืนตรงสูงสูงนู่นแล้วยิงลงมา เอ้า เป็นไรเออ หนูต้องไปยืนเหนือลมลูกหนูยืนใต้ลมมันก็เข้าหน้าหนูสิ
ระวังล้มลูก พี่ฟ้าระวังนะ
มามีพาเด็กๆมาเที่ยวลาวด้วยนะคะอยากไปเลยจริงๆลาวก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่อยากไปนะอยากไปไหว้พระแล้วก็ อยากจะไปแบบ จริงๆออยก็ไม่ได้ชื่นอินกับธรรมชาติอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าอากาศน่าจะดีที่ลาว ไปไหว้พระอะไรเงี้ยอยากไป ไอวาสู้ชีวิตมาก <laughs> คุณเต็มสิริส่งมา10ดวงนะคะคุณจิราส่งมา100ดวงค่ะไอวาจะตีลังกาแล้ว ตีครับเด็กๆคุณ ครับคุณจอร์ดนะคะ ก็หนูไม่ต้องไปยุ่งกับเขาลูก
อะไร
มามีไม่รู้อาจจะเป็นก้อนหินละมั้ง
ไม่รู้
คุณเบญจพรส่งมา35 ดวงค่ะ
หายค่ะ
หอยทากหนูห้ามไปเหยียบเขานะลูกเดี๋ยวเขาตายนะ
จริงเหรอ แต่เขาตาย already
หนูรู้ได้ไง
เขาตาย already เราไม่ได้เราไม่ได้เลย
หมดแล้ว
ไปเหอะยุงเอ้ยไม่ใช่ยุงมาแล้วฟ้ามืดแล้วลูกเข้าบ้านกันเถอะ
ทำไมคลามาเป็นพีช
อีเครื่องนี้มันดีเนาะ มันเป็นพิงค์ใช่ไหม
ไม่ใช่พีช
พีชคืออะไร
พีชคือมันคือสี orange dark orange
พีชเป็นสีพีชใช่ไหม
เพราะว่าอะไร
<laughs>
ใช่กันถ้าแบบไม่ใช่เราไม่ได้ยิงใส่มามี
เราเนี่ยนะมัน4 ขวบมันจะยิงแม่มันแล้ว ทำไมลูก ทำไม
เออ
Airplane
ใครอะแบบนี้ปะคะ
เอ้ย
พี่กระบูแบบ
ไปมา
เอาไปเล่นไหมลูกไปหนูไปเล่นไหม
พ่อให้หนูยิงนั่งตักพ่อนี้ พ่อให้หนูยิงเล่น ยิงได้มา
หนึ่งสองสาม
สองสาม เดี๋ยวจะกิน ยิงยุง
เราไม่คิดว่าเรามีเอาไปแชร์วิธี
โอ้ระวังเข้าหน้านะลูก
โอ้ยยุงตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ไปเหอะไป น่ากลัวเดี๋ยวเป็นไข้เลือดออก
เราไม่เอาปืนเราดีเข้าบ้านด้วยนะไหม
ไปเดี๋ยวเป็นไข้เลือดออกไปเถอะมันระบาด
ไปลูกไปเข้าบ้าน
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเดี๋ยวยุงกัดไป
ก็อยากยิง
เรามีเข้าบ้านด้วย
มันเลอะลูก
เดี๋ยวต้องเอาให้ป้านุชเก็บเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปล้างไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันอีแล้วเดี๋ยวหนูจะไม่ได้เล่นอีกนะลูก เอาส่งให้ป้านุเลยเอาปืนบับเบิ้ลส่งให้ป้านุเร็ว
พี่ทีเร็วมากเลยพี่ทีมไปแล้วเนี่ย คุณชายมาก
ท้องฟ้าสวยมากมีคนบอกว่าท้องฟ้าสวยมากเดี๋ยวมันมีให้ดู
โอเค
อีกรอบหนึ่ง สวยเนาะ
สีพีชนะท้องฟ้าสีพีช
ยุงมันมาเกาะโทรศัพท์เลย
น้ำแบบนี้ สีพีช
สิพีชสิพีช น้องพีพูดอย่างนี้สิพีช
สีพีช โอเค อ่ะ
เราจะกลับบ้านแล้วไม่ต้องคิดมากค่ะมัมมี่เป็นย่าไม่เจ็บมากค่ะ
ปิด Live กันแค่นี้ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเปิดดู TikTok
โอ้มันมีอ่านอะไรอะ คอมเมนต์ไม่ทันเลยขอโทษทุกคนด้วยนะคะทุกคนที่ส่งคอมเมนต์มาแล้วทุกคนที่ส่งดาวมาเรากำลังจะเดินกลับบ้านแล้วเพราะว่ายุงกำลังมานะเดี๋ยวเด็กๆโดนยุงกัด โอเค อ่ะ พ่อ
บ๊ายบายทุกคน ขอให้ทุกคนมีช่วงปีใหม่ที่สวยงาม พรุ่งนี้จะ Live ใหม่ได้ไงพรุ่งนี้เราไม่อยู่ นอกจากเธอจะ Live <laughs> มันมีขี้เกียจนะทุกคน ถ้าเผื่อต้องการให้ Live ก็เนี่ยไปกดดันมันมีเอาเพราะพ่อไม่อยู่บ้าน โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกัน